ขอนแก่นโดนไป 26 บาท กรุงเทพก็มีโดนเหมือนกัน
ครับ
10 บาทนะคะอันนี้เนี่ยเกิดเหตุคือโจรขี่รถประกบรถตุ๊กๆค่ะคุณผู้ชมคะแล้วกระชากสร้อยคอของผู้โดยสารน้ำหนัก
อืม
10 บาทไปตอนนี้ยังหนีลอยนวลอยู่นะคะคุณผู้ชมเป็นเหตุอุกอาจเลยค่ะ
โอ้ อา
แบบนี้เลยวิ่งราวทรัพย์เกิดขึ้นที่บริเวณแยกมหานครถนนพระรามที่ 6 แขวงรองเมืองเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครช่วง 20:24 น.ของเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เลยอะ
แล้วไปรู้ได้ไงว่าเขามีทอง10บาทหรือว่า
นั่นน่ะสิเล็งไว้หรือยังไงอะ
เผอิญเห็นเพราะขี่ตามหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าทองถ้าเป็นเส้น10บาทนี่น่าจะใหญ่อยู่เนาะ
ค่ะ
น่าจะเส้นใหญ่อยู่แล้วก็แบบเขาใส่ทองของเขาเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเสื้อยืดสมมุติว่าเห็นขี่ตามมาแล้วเห็นได้ไหม แล้วเอาเลยตัดสินใจตอนนั้นเลย
ก็ไม่รู้อะสินะ
เออ
แล้วจะเห็นแต่ก็ความเสื้อยืดอะนะอาจจะเห็นชัดแล้วคอพี่เขาเป็นรอยเลยนะคะเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ย
เนอะ ใช่ อืม
นายรัตนภูมิอายุ 46 ปีค่ะเป็นผู้เสียหายและครอบครัวก็ยืนรอให้การกับตำรวจในอาการตื่นตกใจเลยผู้เสียหายเขาเปิดร้านตัดผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ส่วนภรรยาเปิดร้านเสริมสวยอยู่ใกล้ๆกันก่อนเกิดเหตุพาภรรยาลูกชายและเพื่อนของลูกเดินทางมาที่กรุงเทพเนี่ยจะมาสอบเก็บพอร์ตโฟลิโอที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมย่านหลักสี่ช่วงบ่ายวันเกิดเหตุนะคะพาครอบครัวนั่งรถไฟฟ้ามาเดินเล่นกันที่ห้างชื่อดังนะคะจากนั้นก็เหมารถตุ๊กๆไปกินอาหารกันย่านเยาวราชโอ้ทุกอย่างดูดีมีความสุขค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่เบาะด้านขวาสุดระหว่างรถจอดติดไฟแดงมันมีคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 30 ปีมีหนวดค่ะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเสื้อแจ็คเก็ตสีเทาน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำรองเท้าแตะ ต้องบอกให้ละเอียดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เขายังหนีลอยนวลขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาประกบแล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนัก10 บาท ในสร้อยนั้นน่ะมีพระหลวงปู่เกิดรุ่นแก้วสารพัดนึกปี 2521 เลี่ยมทองด้วย1องค์นะคะ แล้วอย่างที่เห็นคือที่คอเขามีรอยฟกช้ำเลยอ่ะจากนั้นคนร้ายเร่งเครื่องรถหลบหนีไปทางถนนพระรามที่ 4ท่านผู้กำกับการสน.ปทุมวันเผยว่าขณะนี้ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่บริเวณห้างสรรพสินค้าเพื่อตรวจสอบว่าคนร้ายเนี่ยติดตามผู้เสียหายมาตั้งแต่จุดไหนรวมถึงเร่งไล่เส้นทางหลบหนีกันคดีมีความคืบหน้าไปมากค่ะและถ้าหากประชาชนพบเบาะแสนะคะและท่านสามารถชี้เบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมได้เขามีรางวัลนำจับให้ 20,000 บาทค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ